ขอ,าอลาขอร่ำขอรวยแล็นด้ให้คนถูกคนอยากเนาะอยู่ดีมีแห้งกันแหละครับสบายดีและสวัสดีเ้อพอแม่พี่น้องเบสสุข,ขสุขคนอาบ่วาสิเป็นภายในหรือต่างประเทศจะยินดีต้อนรับเข้าสู่่องสาวุวตาสาวอีกเ,เร็วพี่น,อน้องเนาะ โดยมันนีม่มาพบมาพ่อกับสาบุตากะสซาบุตามาทำบุญพี่น้องเลยสบายดีเด้อทางขอบ้านคุณสบายดีโดยสบายดีน้องส,สบายดีน้องสัน้นสบายดีขอบคุณเดี๋ยวแต่น้องเซลคุนไปฮองเฮียนน้องพี่น้องเนาะทางเราก็เลยเลยมา,น,น,มาน้องมือกับมาน้ากันมือพี่น้องเลยสดีเนาะลยกมาโดยกัายยามาวัดอ่ามหาโซกพี่น้องเลยเนาะก็คือทางเมืองอย่างก็อาสกบม อาจจะพังทองอ่าอ่าอาจจะพังทองหรือว่าทางลงเห็นคืออะพี่น้องไปเนาะทางเฮาก็ได้มาทางแรกเนาะมาทําบุญในโอกาสวันนี้กะเฮมแปดคำเดือนสิบเอ็ดเนาะโดยอ่ะจังใดกะทางเฮาก็สิบห้าพ่อแม่พี่น้องไปทาบุญน้ากันแลน้วพี่น้องเนาะ โ้ยฮะพี่น้องเลยไปเพิ่งไปซ้มน้ากันเนาะว่าวัดมเด็าจะเขาจะทำเงินแบบไดนน้องดโอเคพี่น้องเลยตอนนี้เราก็สีขาวอาบูซาทานมักเบงเนาะครับอาตูเทียนั่นแหละกะไปขอพรพอแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งน้ากันเด้อเนาะโดยมาไม่นี้กัสีล้มลมบรรยากาศแดดๆพี่น้องเลยโดยลุบหนองสั้นไปน้ำอืม โอ้คิดว่าเพิ่นบวให้ถ่ายรูปบวแม่นพี่น้องเลยห้ามลดใจเนาะอืมเฮาก็ไป้บูชาขอเชิญร่วมบริจาคบริจาคได้นไหมมันเสาร์วันอาทิตย์บริจาคนั่นไหมโดยมี่ยังแน่แม่สบายดีเด้อโดยสบายดีสามบนไหวสามบนไหวยบ่โดยโดยอาจัดมาแม่ทางเฮาบ่ฮู้เนาะ มาครั้งแรกเปิดโดนแล้วว่าวัดไหนแม่เปิดตรงเล่ไปากขบอาจารเอากขบอาจารโออยากเข้าแลมาหอดเลยเนาะคือบอกไปตมบัตรคิวดีคเพิ่มเอามีบัตรคิวอ่ะแม่โอ้สัมลูลลูกโบหูโดนโอ้ไปฟสั้ท่านได้เข้าไปหาทางคพนก่อนเนาะ อ่าโอเคพี you know. ่น oh, ้องเอ้ยแล้วก็มาพบมาพ่อกันอยู่นี่คือเก่าเนาะแต่เข่าไปหาเพื่อนกับโอชาดวกเลงไปเนาะโดยโดยสบายดีได้ไหมเด้อโดยโดยเอากระชีดได้เข้าไปเอาคันนี่ไหมพี่น้องไอ้ยไเมื่อกี้เพื่อนก็ว่าให้ไปหาทางเน้องหาจานเนาะทั้งน้อตอนนี้ก็เขาที่เรียบร้อยคือว่าหาเงินหาทองมาหนามือได้กับทำรวยพี่น้องเอ้ยเนาะโดย

ฮ่าเิดวันจันทร์เนาะเกิดวันจันทร์นิดวัน่อยลาไปเห็ดนัดดแม่บ่นปูเวชวันบกโอ้โดยโดยไม้ลูกชายคนนี้เิดวันจดวันจิดโอ้น้องนี่เกิดวันจิดพอได้จําเมื่อเกิดว่าได้ ออเคพี่น้องเลยเนาะอันนี้น้องเซลเกิดวันอาทิตย์อ่าน้องส้มเกิดวันพุธน้องนี้ได้จ้ะนี่วันเสาร์เนาะนี่พอบังามวันเสาร์อืออันนี้เกิดวันเสาร์วะแมนบอกวันเสาร์พุชากันนะโอ้โหนั่นอยู่ในคันเดียวเลยบอกอันอันอันเนี่ยบอกบอกไม่แม่ชาเลต์านปูดชวนโดยอันนีเรีว่าและอันนี้พระใหญ่

ไปเฮากระสิไปไหว้ขอพรอาตุ้ยยังลูกอันนี้นอนโคเดะนอนจัดเดะอืมเปิดตาแพงเนาะพี่น้องเลยเนาะอ่าอันดับแรกไหว้พากคอนปูเว็บอ่ะผ่าไงก่อนลันอ๋อผ่านาคพญาน่าแล้วกับปูเว็สวรรเนาะดูดยมาวันนี้กาศวันากาศดีแล้วเบิ่งบังฮ่มเบิ่งฮ่มเพิ่นปิวเด้อพอเด้อ โดยมาชาชิวุลูกมาะใช่เพป็นจับกล้องให้พี่น้องเลยเนาะโดยอาหมอกลูกลนอึบไป้าพี่น้องเลยพาพ่อแม่พี่น้องเป็นไปเบิ่งทั้งคนแหละหอดมาถึงแล้ววัดนา มหาโชคพวงสวรรค์นเนะาะเคยมาจ็กเือพี่นอ้องเคยมาครั้งแรกมามดดทาทนีนี่กับมีมุ่งดีใจเนาะบุญหอดจอดเทิงโ้นทางน้องเมย์เพิ่นกับบ๊ำบ๊ำบ๊ำกลางคมไม่รู้ก่อนโอู้ท่ได้เคยแบบนี้จะกเือ่อได้เนี่เออมันแดนได้อยู่บ้านเลยใส่เพจเจียวโลดน้นนองลุงเนาะลมแหงบ้าม,มาหอดมาเถิงเนาะ โดยลูกชานว่าเพื่อนใหนว่ายว่ายผ่าเพื่นก็ได้ผ่าใหญ่โดยด้วยสิใบผ่าง่านาคเพนก็ได้ยังก็ได้บ่ไปถามพ่อใหญ่เพื่อนไป๊บลืมละสิลแหละพี่น้องเลยบรรยากาศลมเนาะลมเย็นนี่มามาผักกระทอมกระทอมหน่อยนี่ก่อนเนาะนอนแดดกระทอมหน่อยเนาะ แมนเอ้ยพักก่อนโอ้โหข้าวหอยข้าวต้มอยเพื่อนพี่น้องเลยโอ้เย็นแท้เย็นเย็นเย็นไปให้เพื่นก่อนเนาะเพราะว่าเฮากะชิได้ไปอ่าบ่ายอูเทพสุวรรณบอก เอ้ยไปน้ำกันพี่น้องเลยเออหน้ำกันเออเงันมนปิดก่อนก็ได้ติพี่น้องเลยอันนี้คือคนกำลังสั่งอ่าขันใดเนาะเรือวันไดทางขึ้นอาวัยพระธาตุอาพระธาตุบ้านพระธาตุไบพระใหญ่พี่น้องเลยเนาะเอออุ้ยอันนี้ก็คือ โอ้เทพสวนพาน้องสันมากเนาะโดยอันนี <penny> ้เพ <rule> no. oh. uh, right. uh. uh ื่อนกระต้อไปเพื่อนกระสีประมาณเห็ดคอนกีดเนาะอือเลยโดยเพื่อนกระหากระสากเนาะโดยปาคอยลงไปพี่น้องเลยเนาะงามยุทธเนาะเมนคือว่าโล่งขนาดเนาะแบบหนาอยู่ยากาศหนาเที่ยวพี่น้องเเนาะ โดย ه, อ่ะพ่อแม่พี่น้องอยากจะมาเที่ยวกับมาได้เด้อพี่น้องเนาะนีะ่แหละอยู่เมืองอ่าวสปังทองอ่าวสปังทองเนาะที่ว,ว่าทางดงเห็นพี่ใดพี่น้องเลยกะเก่งสวนนาเขตเฮานีน่แหละเนาะ,นะ,นะโดยอ่ะจังไดกะ,ะโดยอ่ <c oughs> ละ <c oughs> ละูกเ <c oughs> นาะโดยอ่ะลูกอากาศคึมคึมใ <c oughs> ช่ใช่ก็สีอ่าสีแดดกับวอดแดงเนาะ คือว่าบ่บ่ไกลทางใหญ่เนาะเห็นรถหลดเนาะพี่น้องแม่นี่ไปๆไปโลยมาใกล้งเฮาก็สิได้ไหว้ภูเทพสวนเนาะภูเทพสวโย้างนโพี่ก่อนจังไปจุดหว่าอ้าได้ข้างๆพี่น้องมยมาๆๆมยแม่น อันนี้เด้ออูดอูเทียร์ทุนขอดีขอเบอร์เนี่ยได้มีโชคมีดาาเลยเด้เออ่านตามเพื่อนเนาะทำวยพรนอนพี่น้องเลย่านตามคำวยพรอนเพื่อนนแหละจูจนอันนี้เอานี่ไปตีแต่กันเด้อให้พ่อเพื่อนอย่ีงงี้เง ไปทางใดกันเนาะน้อ,องหลาหนเนาะอ้าวมาพีพาลามาอยูอ่คุณ เงานติดตอรำรวยลำรวยหาเงินหาทองน้อลูกลานเนาะอือว่าสูงอรดีน้องคนกันเนาะอนเองนเลยนอะเดี๋ยวจจับเป็นว้าน้องมือหมไปครบคพอนอี้บ่ไปไปเลยเนาะนึาราอยู่ห้คือบติดไหม สายนะมามามาประตก่อนบ่ให้เลขบ่ได้สิสมิทขาว่าสิจูดทางนี้เด้อนี่จูดม่องจเอ่าทางเฮาก็สิให้พ่อบ้านเพิ่นนี่กะไปไหว้พระใหญ่เนาะพี่น้องเนาะโดยอาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิแดดแน่เนาะ่อยก็เว้าเอนึงลพระธาตุใหญ่่ะองค์พระใหญ่เนาะ อ่ะจุดได้ไหมไปบูชาเพิ่นซะข่อยสีอุ้มลูกแล้วก็ทายน้ำทำบุญน,น้ำกันเดอ้อพี่น้องเดอ้อเ<ด>บิดสุขสุขคนเอฟซีถูกถูกทานได้บุญน,น้ำกันเดุ้นนนะอนุญาตเดอ้นะเอเอด้อเน้ะไปจุด,ดจุดเทียกันบ่ะขอใหด้ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงลํำรวยเงินทอง อ่าไหมาเห็นท oh. ีโ <lonely> อ้ยยังไงล่ะตกใจนะอาจจะท่แล้มวรนะลูกเนาะไ่อนยังไงไปยัไ่แห้งรืปเชื่อใจป้ใจยังไม่สบแงตลอไปเร็วแล้วเล้วแล้วไปจบไปไหว้ไปยางะอ้าวน้ซานไปจะหายทางคอเนคือเกาทางเข้ากับสิบอยุหโฮัถ่าแล้วลูกเนาะขาวาลูกนอ โดยอะน้องชันใช่หมวกอยู่ใช uh, ่โหลดกล้องพญานาคมาโอ้หลดกล้องพญานาคกอนพี่น้องเงยเนาะพิดมาพี่อ่ะไหวเพื่อนกอนบอจังมาหลดบอทางนี้หลดกล่องพญานาคอะน้องชันอยู่ดีไม่แห้งโดยโอ้ยขอโทษ เฮงเฮงลำรวยวัดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเฮากันได้เนาะถ้าแม่น่ามาเบิ่งคลิปถ้าเฮากันเมนดีๆเฮงเด้ออ่าให้ FC ทุกๆคนมีดีมีเฮงะต่ไหวภัยนาหนักแต่มนี้เนาะถ้าเฮากัเนาะดีมุกดีใจพี่น้องเอ้บุญฮอดจอดถึงแล้ว น้ให้พ่อเพื่อนไหวเด้อกำลังมือเด้องอสีนนอยู่โฮมฐานแล้วลูกเนาะขอพรผืน้อพอเด้อมันมีป้ายอยู่เด้อป้ายขอพรเลยถาวายขันมกเบงอ่าเด็ดแล้วแบบเนาะ ai lục thú đa tuyệt cho bảo ôi đẹp điều, ừm, lùm rén rén nào đó Rồi. <laughs> nãy nhá, lụng hải phô này con. Phô bài phải ngăn hạc con lụng. Lòng săn vẫn cả Hòn đẹp vì nó nghe. đi thàn đằng đằng đó, ở đây nhìn năm tháng đi. <laughs> อ่ะตูตาก่อนลูกตู้ตาคนต leaking, rat turkey, rat ู e, 2. 2> ้ตาตู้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 ตเทตู้ตูกตู้ตูาตู้ตู้ตูรตู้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 ตู่ตู้ตูดตู้ตู้ตูาตู้ตม้ตู้ตู้ นาใดบรรยัติบีรยากะสีลมลมหด็ดแน่บดแน่พี่น้องเลยเนาะพอดีกับเกี่ยวข้าวบ้านเฮาคันฝนตกอะเก็บเกี่ยวยากเนาะโดยอังตบมือบะลูกพอแล้วละบ้อแล้วละบ้อมามาไปน่ามามึงในลูกอะทุกพ่นว่ะ อ,อ้าวกลุ่มงามมาขอายจีอต้มาเลี้ยวเลี้ยวออกหนีอ่ะโอเคพี่น้องเลยนอ้อาก็ได้มาทำบุญไหว้พญานาะคแล้วก็ไหว้พระอาใหญ่แล้วก็ไหว้ปู่เวสสุวรรณพี่น้องเลยนอ้อโดยมื้อนี้ก็บุญฮอดจอดเถิงพี่น้องเอลยน้อก็ได้มาครับ น้องมือแน่ทางครอบครัวแน่ครอบครัวกับบุคคลดอกกวนน้องเซฟคนไปโรงเรียนเนาะโดยกะขอให้อยู่ดีมีแห้งได้อาบุญน้ำกุศลนน้ำกันวัสดุสุขสุขคนเนาะโดยวาวาสเปตเอฟซีด้วยความเพียใจดีทุกๆุกท่านเนาะที่เขามาหาบส้มคลิปกะขอให้ได้บุญกุศลนล้ำรวยเงินทองวัสดุสุขสุขคนเด้อพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สาบุญตากะจิได้จบลงก่อนพ่อแม่พี่น้องเคยฝากไหมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกดติดตามบทความโฆษณาเนาะน้องซันเนาะ โดยขอให้อยู่ดีมีแฮงเัดสุขสุขคนเดอ้นอนะ่ลรกเนาะโดยอ่าน้องสั้นกล่าวคำบางสบายดีสบายดีบัดสุขสุขคนเดอ้อพ่อแม่พี่น้อง